รัฐมนตรีพาณิชย์มาพูดว่า โอ้ยต้องแบกอ่ะเกษตรกรเป็นภาระเนี่ยโอ้โหฟังแล้วเจ็บปวดหัวใจ
ใช่
เออ
ทำไมเขาถึงมองอย่างนั้นล่ะคะอาจารย์ในเมื่อแบบ
เออคือเขามองในมุมการเมืองของเขาอ่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นหน้าที่แต่คุณปฏิเสธหน้าที่อ่ะวันนี้ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เตือนมาใช่ไหมคะว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
เออ ประเทศที่ ประชาชนโง่อ่ะใช่ไหมคะยอมให้นักการเมือง
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยนะคะแล้วก็ถูกซื้อโดยเงินนักการเมืองข้าราชการไม่ทำงาน แล้วก็ มีรายได้จากจาก นโยบายที่สิ้นคิดอะนโยบายแบบเนี้ยเตือนมันเป็นทางการเลยนะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องฟังใช่ไหมคะว่าว่า หลายประเทศไทยอ่ะเราอย่าไปในทางที่ผิดเลยแล้วเราอ่ะยุทธภูมิเราก็ดีใช่ไหมคะเราไม่ต้องเราไม่มีโวลแคนโนเราไม่มีภูเขาไฟระเบิดเราไม่มีแผ่นดินไหว
อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนคนอื่นและขณะเดียวกันเราก็ไม่มีหิมะตกหรือหรือหรือโฟสเนี่ยใช่ไหมคะ
อืม
ตรงเนี้ยใครๆก็อิจฉาเราแต่กลายเป็นว่า
อืม
เราทำร้ายตัวเอง
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์จะลองคาดเดา
อืม
ว่า ในอนาคตเนี่ย พอหลังจากที่เรามีการเซ็นลงนามกันอันนี้ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็มองแหละว่ายังไงก็เป็นผลเสียกับประมงไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่อาจารย์มองว่าถ้ามองไปถึงแบบขั้นของระบบเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
จะย่อยยับขนาดไหน
คือคือมันกระทบแน่วันนี้เนี่ยนะคะถ้ารัฐบาลจะอ้างว่ามันเหมือนเหมือนเป็นข้อตกลงใช่ไหมคะแต่ได้ได้หลักกฎหมายดิฉันทำนโยบายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีมานานนะคะเรื่องเหล่านี้ถ้าเป็นผลประโยชน์เราเราเสียผลประโยชน์เราชะลอได้
อืม
นี่บอกไหมเราชะลอได้เราขอทบทวนได้
ค่ะ
นะคะแล้ววันนี้เนี่ยทีมกฎหมายที่เป็น international law เนี่ยกำลังศึกษาเรื่องนี้
อ
นะคะว่า
ื ม
มันไม่ควรแล้วโดยหลักแล้วเนี่ยการออกกฎหมายหรือการไปทำข้อตกลงระหว่างประเทศ
ค่ะ
คุณต้องทำ public hearing
อืม
ต้องฟังเสียงประชาชน
ค่ะ
ตอนสมัยที่นั่งอยู่ตอนนั้นท่านท่านรองนายกบุญชูเขาจะสร้างถนนสร้างเลียบเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะคะกระทรวงคมนาคมเสนอเรื่องทำสร้างเขื่อนหมดเลยเหมือนแม่น้ำฮันเกาหลีเนี่ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ อืม
เราให้ทำ public hearing อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยนะคะต้องทำเป็นกฎหมายอยู่แล้วก็ต้องทำแล้วประชาชนไม่เห็นด้วย ก็ตกไป
อืม อ
อันนี้ก็เหมือนืกันเนี่ยนะคะทำ
ม
public hearing แบบจริงใจนะคะ
<chuckles>
แบบไม่ใช่ไปงุบงิบงุบงิบทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็อุปโลกน์ในเรื่องของผลขึ้นมา
ใช่
ไม่ได้จริง
ใช่เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยสมาคมประมงทั่วประเทศเขาไม่ยอมค่ะแน่นอน
ๆ อืม อาจารย์คะ แต่หนูชอบคำหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงว่า เคยเอามือไปจับหม้อร้อน
เออ
แล้วยังจะเอามือไปจับอีก
อ่า
อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้นิดหน่อยดีกว่า
คือคือคืออย่างเงี้ยน้องที่สนิทกันซึ่งเรากำลังทำเรื่องหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทำหมู่บ้านปลาในแอฟริกาด้วยกันอยู่เนี่ยนะเขาเป็นนายกสมาคมปลานิลแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้ว เอ่อน้องเนี่ยชื่ออมรเป็นนายกนะคะไปเช็คได้เขาก็พูดในที่ประชุมกับรัฐบาลนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม
ว่าการที่เราอ่ะ เราทำกับกับข้าวใช่ไหม
ค่ะ
หม้อมันก็ร้อนแล้วเราก็ไปจับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกับกับปลากระพง
อืม
แล้วเราก็เจ๊งไปหมื่นกว่าล้าน
โอ้โฮ
นะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้อยู่แล้วว่าหม้อมันร้อน
อืม
เรื่องนี้มันร้อนนะเพราะมันกระทบกับผลประโยชน์ประเทศไทย
อืม แน่นอน
แล้วเรายังจะจับหม้ออีกเหรอ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีสมมติเราต้อง
อ๋อ
cooking แหละเราต้องคบหากับเพื่อนฝูงถูกไหมคะเราต้องทำส่งออกนำเข้าอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เราก็สามารถหาเครื่องช่วยเช่นหาอะไรมามามาสวมให้มันไม่ร้อน
ค่ะ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะหนึ่งเนี่ยเราชะลอได้เราทบทวนได้แล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องไปเซ็น
อืม
อี เอฟ ที เอ กับทุกประเทศ
อื
ประเทศทั่วโลกมันมีตั้งสองร้อยกว่าใช่ไหมคะ
ม <chuckles>
เราไม่จำเป็นต้องเซ็นแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยขอให้เราเซ็น
ค่ะ
เราก็ทบทวนได้เรามีกฎหมายระหว่างประเทศเรามี attorney ก็คือสำนักอัยการสูงสุด
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเป็นผู้ตรวจถึงผลประโยชน์ผลได้ผลเสีย
อืม
เนี่ยนะอีฉันไม่ได้พูดพล่อยๆนะเพราะอีฉันนั่งทำงานอยู่สำนักนายกมานานดูเรื่องนโยบาย
<laughs> ค่ะ อา
ดูเรื่องผลประโยชน์ตรงนี้แล้วมันมีการตรวจสอบ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในการที่ท่านไปเซ็นโดยไม่ได้มีการตรวจสอบเนี่ยอันเนี้ยมันตรวจสอบกันใหม่ได้แล้วก็สามารถืทำให้สำนักอัยการสูงสุดเนี่ยเขาเข้ามาดู
อ ม อืม
ว่าข้อตกลง อี เอฟ ที เอ อะไรก็ตาม
ค่ะ
เนี่ยทำให้เสียผลประโยชน์กับประชาชนไทย
อืม
มันชะลอได้หรือมันไม่ตกลงก็ได้
ค่ะ อ๋อ
อืม
คราวนี้ล่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ต้องระวังแล้วนะคะ เพราะอยู่ที่บ้านอาจจะแบบร้อน ๆ มือ มือพองขึ้น มา
<laughs>
โดยที่ยังไม่ทันไปจับอะไร เขาจับให้เราทุกคนแล้วนะคะ